สวัสดีครับ ผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผมครับวันนี้มาทำรีวิวเสียง Valeton นะครับผมอ่าแรกๆเนี่ยแบรนด์เนี่ยผมอ่านว่า Valeton ครับผมแต่หลายๆคนเนี่ยทักมาบอกแล้วว่าพี่พี่มันต้องอ่านว่า Valeton นะโอเคครับหลังจากนั้นผมก็เรียกว่า Valeton แบรนด์จีนนี่เรียกว่าผมอ่านผิดสองค่ายละมีไอ้ นุกอีกนะครับผมติดปากมาตลอดเลยนะครับว่าอ่านว่านุกจริงๆมันอ่านว่านูเอ็กนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนๆน้องๆเข้ามาบอก อ่าในใน channel เหมือนเหมือนกันครับผมอ่ะโอเคครับคราวนี้เรามาดู สอง ตัวนี้กันดีกว่าครับผมครับอันนี้เป็น Valeton นะครับผมเป็น อยู่ในซีรีส์ Coral นะครับผมใน Valeton เนี่ยเขาไม่ได้ทำแต่ multi นะครับผมก็ทำ หลายอย่างอยู่นะครับก็พวก stompbox เนี่ยเขาจะทำซีรีส์ Coral นี้ออกมานะครับจะเป็นเป็น stompbox ตัวเล็กๆนะครับแต่ แต่ว่า สองก้อนนี้น่าจะเป็น multi นะครับผมครับเพราะว่ามันเป็นเขาบอกแล้วมันเป็น ไอ อาร์ ทั้งคู่นะครับผมทั้งหัว amp แล้วก็ cab นะครับผมอันนี้เป็น Coral Amp ครับอันนี้เป็น Coral Cab ครับผมก็จะแยกกันเลย อันนี้เป็นหัว amp อันนี้เป็น cab ให้ครับผมเป็น cab อย่างเดียวก็จะไม่มีหัวนะครับผมแต่ว่าถ้าซื้อหัวตัวเนี้ย Coral Amp เนี่ยเขาจะมี cab มาให้แต่ว่า cab เนี่ยน่าจะเลือกชนิดไม่ได้น่าจะ fix cab มาหรือเปล่าครับผมแต่อันเนี้ยมี cab มาให้เลือกใช้หลายอย่างเลยนะครับผม หลายแบรนด์เลยนะครับผมซึ่งเขาใช้คำว่าเป็น Legendary Cab ด้วยนะครับผมครับก็น่าสนใจครับผม ครับวันนี้ผมจะมาลองที่ Coral Cab ก่อนนะครับผมครับอ่ะเรามาดูก้อนที่ผมได้มา สีจะหลุดลอกหน่อยนะครับผมจะนั่นก็สะท้อนให้เห็นเลยว่างานสีของ Valeton นี่ ก็เรียกว่าอาจจะยังไม่ผ่านนะครับผมก็มีการหลุดร่อนบ้างนะครับผม ครับอ่ะก็จะมีภาค control ให้นะครับผมภาค control เขาเนี่ยจะแบ่งเป็นทุ้มกลางแหลมนะครับผมเป็น low mid high นะครับผม แล้วก็มี amp type เลือกได้นะครับผมส่วนฝั่งนี้จะเป็นเป็น presence กับ volume นะครับผมครับแล้วก็มีปุ่มกดลงไปตรงนี้ปุ่มหนึ่งนะครับผมจะเป็นอ่าเป็นเลือก channel เอ บี ครับผมครับแล้วก็มี foot switch foot switch เป็นแบบ อ่ากดแล้วไม่ได้ดังแตกนะครับผมพวกนี้มันเป็น ดิจิตอลนะครับผมก็ foot switch ก็จะไม่ใช่ foot switch เกาขาโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันเลยแล้วกันครับผม อ่ะก่อนจะมาเริ่มฟังเสียงนะครับผมเรามาดูอ่ะ amp ที่เขาให้มากันก่อนนะครับผมกับอ่ะเรามาดูที่ user manual ของเขานะครับผม Coral Cab ไอ อาร์ Cabinet Simulator นะครับผม ครับก็อันนี้เป็น feature นะครับผมเป็น Mini Digital ไอ อาร์ Cabinet นะครับผม ก็มี amp ทั้งหมดให้เลือกใช้เนี่ย อ่ายี่สิบแปด cab นะครับผม ก็จะเห็นว่าเขาบอกเลยว่ามันมีทั้ง amp ทั้ง cab กีตาร์แล้วก็ cab เบสนะครับนั่นหมายความว่าก้อนนี้มันสามารถใช้กับเบสได้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี สาม อี คิว band นะครับผมแล้วก็มี Presence ให้อีกด้วยนะครับผม ครับก้อนนี้เป็น two bypass นะครับผม housing เนี่ยเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผมใส่ฐานได้นะครับผม requirement ครับผมจะเห็นว่า ก้อนนี้นะครับผมใช้ไฟ เก้า โวลต์ ดี ซี สองร้อย มิลลิแอมป์ครับผม ครับนี่ค่า control ต่างๆของเขานะครับผม ซึ่งผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วครับผม ตัวมันเองเนี่ย เหยียบปุ่มปุ่ม footswitch ตัวนี้เหยียบเพื่อ select ระหว่าง channel A กับ B นะครับผมที่อ่าอันนี้ที่น่าสนใจก็คืออันนี้นะครับผมครับอ่ะเราดูที่อันแรกนะครับผมจะเป็นอยู่ในอ่า cab lead นะครับผมของอ่ากีตาร์ก่อนนะครับผมอย่างที่บอกนะครับมันจะมี อ่าแบ่งเป็นสอง channel A B นะครับผมก็เพื่อนๆจะเห็นว่าตู้ที่เอ่อ cab ที่เขาให้เนี่ย เรียกว่า เป็น legendary ทั้งนั้นนะครับผมก็มี Marshall Mesa Fender ครับผม E N G L Friedman Toronto ครับผมอ่ากีตาร์ B กีตาร์มีมีอะไรอีก B Diesel มี Vox ครับผม Fender Vintage อ่า Silver Fact Twin Reverb นะครับผมอันนี้ใบนี้ผมชอบครับผม ครับส่วนเบสเนี่ยก็ให้มามี Ampeg Chad Elliott ครับ David Eden ครับอ่า Orange ครับผม Mark Bass ครับผม แล้วก็มีอะคูติกให้ด้วยนะครับสำหรับเบส B Channel B นะครับผมมี Hage ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมถือว่าให้มาเยอะอยู่นะครับผมสำหรับ cab จริงๆ แค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานละ แต่ที่มาเราจะไล่วันนี้เราจะไล่ในภาคของกีตาร์นะครับผมเราจะดูที่กีตาร์ A แล้วก็ B แล้วก็ การใช้งานเบื้องต้นของมันนะครับผมโอเคครับเรากลับมาดูที่ ตัวเอฟเฟกกันนะครับผมเรามาดูที่ การใช้งาน ตรงปุ่มนี้ก่อนนะครับผมครับ มันจะ มันจะมีสองสถานะนะครับผมสำหรับ กีตาร์นะครับผมมันจะมีสอง channel นะครับถ้าไฟไม่กระพริบเนี่ยจะเป็น channel A ถ้าไฟกระพริบจะเป็น channel B นะครับผมอ่าอันนี้เป็น channel B เราก็ไปดูเปรียบเทียบในตารางได้เลยนะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมสมมติไม่กระพริบ อ่าเรากลับไปดูที่ cab list เขานะครับผมก็จะเห็นว่าอ่าอันแรกเนี่ยจะเป็นดอกสี่คูณสี่คูณสิบสองนะครับผม Marshall หนึ่งเก้าหกศูนย์ เอ วี นะครับผมอ่าเราก็ปรับเลย ครับอ่ะ อันนี้คือมา Marshall ละ โอเคครับลองปรับดูนะครับผม อันที่สอง ให้สังเกตไฟก็ได้ครับผมไฟกระพริบก็ใช้ได้แล้วครับผม ข้างบนข้างบนก็จะเป็นทุ้มกลางแหลมนะครับผมผมจะเร่ง volume หน่อย เสียงของอ่า cab cab sim เนี่ยเขาตัวนี้จะไม่ได้ให้มาเยอะมากนะครับผมสำหรับ volume นะครับผม ก็ต้องเปิดค่อนข้างเยอะนิดนึง โอเคครับผม อ่าอยู่ที่ชนิดของ อ่า cab ด้วยนะครับผม ก็ <laughs> ถ้าพูดตรงๆก็ไล่ไม่ถูกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราอยู่ที่แอมใบไหนละ ครับแต่ว่าเสียง clean ที่ให้มาก็โอเคครับผม ครับทุ้มกลางแหลมก็ทำออกมาได้ดีนะครับผม โอเคครับผมกลาง แล้วก็แหลม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าเราจะไป Channel B เราก็กดตรงนี้ครับผมก็จะเป็นไฟก็จะกระพริบ โอเคครับผม amp type เราก็เลือกเอา ครับเพื่อนๆก็ดูเทียบกับ ตารางได้เลยนะครับผมว่า เราอยู่ที่ cab อะไรนะครับผมซึ่งตรงนี้มันไม่ได้เป็น ตัว amp type ตัวนี้มันไม่ได้เลือกแล้วมันลงล็อกนะครับผมมันจะเป็นลักษณะการหมุนไปเรื่อยถ้าไฟกระพริบก็คือเปลี่ยน เปลี่ยน type เปลี่ยนชนิดเออเปลี่ยนยี่ห้อนะครับผม ครับต่อบางที ก็ต้องดูตรงนี้เทียบนะครับซึ่งผมอยู่ในในการอัดคลิปครั้งนี้ผมจะอยู่ไกลกับตัวเอฟเฟกต์บางทีเราก็เลยผมก็เลยมองไม่เห็นว่ามันอยู่ที่แอมชนิดอะไรนะครับผมก็จะให้ดูคร่าวๆนะครับว่าใช้งานประมาณนี้ ครับผมถ้าเราจะไป ถ้าเราใช้งานเบสนะครับผมเราก็เหยียบสวิตช์สวิตช์มันไปหนึ่งที ไฟเดี๋ยวนี้จะเป็นสีแดงละ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ เบส cab ของเบส Channel B ครับผมก็เหมือนกันครับทั้ง Channel B กับ A ก็จะเหมือนของกีตาร์เลยครับถ้ามันกระพริบก็คือเป็น Channel B สีแดงก็คือเป็น Channel B ของเบสครับผมถ้ากดอีกทีนึงก็เป็น Channel A ของเบสครับผม ครับผมอ่าผมจะกลับไปที่กีตาร์นะครับผม เราจะลองใช้ร่วมกับเสียงแตกภายนอกนะครับผม ครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้ก็คือ ครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้ก็คือผม ใช้เสียงแตกจากภายนอกนะครับผ่าน cab sim ของ Coral Cab นะครับผมแล้วก็ยิงเข้า interface แล้วก็ต่อเข้าคอมเลยนั่นหมายความว่าเวลาเพื่อนๆไปเล่นร้านเนี่ยก็สามารถวางก้อนเนี้ย ยิงเข้า mix ได้เลยครับผม อ่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ครับถ้าเราจะบายพาสนะครับเราเหยียบ footswitch ค้าง อ่ะลองดูนะครับว่าเสียงจะบี้ไหม ก็บี้เลยนะครับผมเปิดใช้งาน ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้งานของ Coral Cab นะครับผมก็ใช้งานไม่ยากนะครับผมคราวนี้ผมจะลองดูว่ามัน save ได้ไหมนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะกดปุ่ม Channel ค้างนะครับผมสำหรับแบรนด์อื่นเราจะลองดูว่า save ได้ไหม ไม่น่าได้นะครับผมเพราะว่าในตามคู่มือเนี่ยก็ไม่เห็นพูดถึงเรื่องการ save นะครับผมมันน่าจะจับเขาเรียกว่าจับ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนโหมด manual นะครับผมเหมือนโหมด manual ก็คือหน้าจอมันปรับยังไงอยู่เนี่ยมันก็จะ จำค่าพวกเอาค่าพวก อี คิว ตรงนี้มาใช้เลยนะครับผม ก็สะดวกนะครับผมอย่างนั้น ครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเออเขาทำออกมาได้เสียงค่อนข้างดีนะครับผมเวลาผ่าน cab นี่ก็ไม่บี้เลยแล้วก็เสียงก็ค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Coral Cab นะครับผม Cab Sim เนี่ยที่มีในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยมักจะขยับถ้ามาจากต่างประเทศนะครับผมมักจะขยับมาเป็นใช้ ไอ อาร์ Loader กันหมดแล้วนะครับผมรวมรวมถึงก้อนนี้นะครับผมก็เป็นเป็น ไอ อาร์ ด้วยแต่ผมว่าน่าจะ Loader ไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวลองดูนิดนึงโอเคครับเป็น Fix ไอ อาร์ มาแล้วครับผมก็คือเขา บรรจุมาให้แล้วเราไม่สามารถไปโหลดเพิ่มได้นะครับก้อนนี้จะเป็น ชนิด fix ไอ อาร์ มานะครับผมแต่ cab ที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ข้อดีอีกอย่างก็คือมันสามารถใช้ได้ ทั้งเบสและกีตาร์นะครับผมก็ถ้าเราใช้งานเบสเนี่ยก็ใช้มันเป็นปีก็โอเคแล้วครับผมก้อนก็เล็กด้วยครับผมสะดวกครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมทิปต่อไปนะครับผมถ้าเพื่อนๆตามดูเนี่ยก็จะเป็น ในส่วนของอ่ะก้อนนี้แล้วนะครับผมก็จะเป็น Coral Amp นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมตามดูในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ